พอแล้วลงโทษก็พอแล้ว ไหนอะไหนล่ะแมวคุณน่ะไหนไหนแมวยักษ์คุณอยู่ไหนคะ ฉันไม่กลัวหรอก
บุตร
ก็ได้ก็ได้
คุณจะไปจริงๆเหรอครับ
ค่ะ ถ้าบุตรไป ทุกอย่างที่นี่คงดีขึ้นค่ะ ฝากลาคุณลุงอลงกตและคุณป้าพนิสาด้วยค่ะ
เฮียอยู่เคลียร์กับตำรวจท้องที่ให้เรียบร้อยนะแล้วก็รีบตามไป ทางนู้นไม่ต้องเป็นห่วงผมจะช่วยดูแลให้ นะ
โกรธเหรอคะพยาบาลไป คุณปล่อยให้เธอไปเถอะนะคะยังไงเธอก็ไม่ใช่ลูกสาวของดร.ฉัตรอะ เพราะถ้าใช่นะคะ ของที่คุณกับเธอแลกกันสมัยยังเด็กเนี่ยมันก็ต้องยังอยู่สิคะ
อยู่สิครับทำไมจะไม่อยู่
ไปละ ไงแมวบ้านนี่เลย ไอ้แมวบ้านั่นจะไปแล้วต้องกันแมวไว้ก่อน จะได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในโลก จะเจรไนแล้วก็จะต้องเหลือ เม็ดที่ปลายนิ้วก้อย เฮ้ยไม่ระคายเคือง ยัง ไปเหรอ ตกใจหมดเลย เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว
คุณนาตาลีคุณนาตาลี คุณนาตาลี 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 มา
อย่าไปไอ้เทิดมึง
คุณนาตาลี คุณนาตาลี
เฮ้ยเทิดเทิดอย่าไปเทิด
นาตาลี นาตาลี
พอแล้ว เก็บแล้ว ไม่ต้องการของของใครแล้ว
นาตาลี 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 นาตาลี
พวกเรา ใครอยากจะกินจะดื่มอะไร ก็หยิบเอาได้ตามสบายนะ ข้าไม่คิดเงินคิดทองละ หมดสต็อกนี่แล้วเนี่ย ข้าว่าก็จะไปของข้า ข้าเลิกดีกว่า คุณม้าไม่อยู่ข้าก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไม บุตร ลูกกลับมาทำไมอ่ะ ลูกอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกนะ นี่ พ่อก็กำลังจะไปแล้ว
ก็บุตรมารับพ่อเลยไงคะ ไปเก็บของเถอะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันไป
นี่
ไปไหน
ได้
พ่อ
ไอ้เสีย
พ่ออย่า
ไอ้เสีย
ไอ้จันไอ้
ไอ้เสียเนี่ยไอ้เสีย
ไอ้
ไป ไอ้ตายไปเถอะ
บ้าเอ้ย ไป ไปกันเลยไปกันไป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 
คุณน้องคุณน้องไป
อะไร
แกจะเอาคุณหนูไปไหน
อะไร
ปล่อยฉันนะ
อย่าเสือกไม่มีอะไรทำกันยังไงฮะ ไปไป งานเลี้ยงเลิกลาแล้ว โอ้ย อ่ะไอ้อยู่ตรงนี้
ปล่อยฉัน ฉันจะไปกับคุณ ปล่อยฉันค่ะ ปล่อยฉันฉันเจ็บ พ่อ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกคุณไป
ไม่เป็นไรหรอกลูก
ไป ไปเถอะไปไปไป
นี่คุณไม่ต้องดึงฉัน ฉันเดินไปเองได้
โอเค ไปไปได้ยัง
อยากให้คุณคิดซะดีๆ ให้รอบคอบกับการที่จะพาฉันไป
ทำไม นี่ไอ้แมวผีบ้าของคุณจะมาเล่นงานผมงั้นน่ะนะ <laughs> นี่เสียใจนะ <laughs> ผมมีดี <laughs> ผมจะไม่มีวันกลัวมันอีกแล้วไปเถอะผมไม่กลัวมันหรอก เชิญ
นี่คุณอยากให้ฉันไปอยู่กับคุณ ถ้าคุณต้องติดคุกตลอดชีวิตล่ะคะ
โอ้ยคุณบุตรมีเงินสักอย่างจะต้องไปกลัวอะไร และไอ้คนที่มันจะเอาผมเข้าตารางเนี่ยนะผมว่ามันจะเป็นฝ่ายที่เจอวิบากกรรมซะเองมากกว่า โอเค สมมติว่าผมต้องเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆเนี่ย เสือคงไม่นานแล้ว ผมก็ยังมีความหวังว่าอย่างน้อยเนี่ยเมื่อผมออกมาเนี่ยคุณจะยืนรอผมอยู่นะบุตร ไปคุยกันในรถดีกว่าไป ไม่ต้องไปสนใจมันไอ้ปานน่ะมันไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวคนออกไปหาหมอเองไปไปไป
คุณหนู
จะชนมึงให้เละเลย
อย่า ทำบาปนะ แค่ไล่เขาไปอย่าทำให้เขาตาย
ไม่ มันจะต้องตาย <laughs> เป็นไงเป็นไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้
อย่านะ ฉันยอมแล้ว ฉันจะกลับไปรับเป็นเจ้าของเพชรอย่างที่แกต้องการให้ฉัน ฉันสัญญา
โอ้โน
อย่าไป